อยากรู้จัก AortoLockAlarm ในความคิดของคุณฮะ
AortoLockAlarm หรอครับเออก็เป็นอุปกรณ์ล็อคเบรคล็อคคลัตช์ครับ ที่มีเสียง
คุณมีความรู้สึกยังไงกับอุปกรณ์ล็อคเบรคคลัตช์ตัวนี้ครับ
อืมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีครับ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันมีเสียงครับยี่ห้ออื่นไม่เห็นมีเสียงเลย
เสียงอะไร
เสียงแตรครับเวลาเตือนนะครับ
แล้วมันดียังไง
มันดีตรงที่ว่ามันน่าจะเตือนรถของเราได้นะครับ
หมายถึงว่า
อ่าเวลาถูกโจรกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
AortoLockAlarm เนี่ยมันแข็งแรงไหม
อืมแข็งแรงครับ
แข็งแรงแค่ไหน
เอ่อแข็งแรงขนาดไหนนะครับน่าจะหน่วงการโจรกรรมได้เป็นชั่วโมงครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยคนติดอุปกรณ์ล็อคเบรคคลัตช์ทั่วไปเนี่ยเขา มันมีอุปกรณ์ล็อคเบรคคลัตช์ทั่วไปแตกต่างยังไงกับ AortoLockAlarm
อืมอุปกรณ์ล็อคเบรคคลัตช์ทั่วไปจะไม่มีเสียงไม่มีอะไรเตือนนี่ครับจะล็อกแบบธรรมดาปกติ
หลังจากที่คุณไปเจอลูกค้ามาลูกค้าพูดถึง AortoLockAlarm ยังไงบ้าง
เอ่อน่าจะ feedback กลับมาดีครับ
โอเคขอบคุณฮะ
ครับ